นายเออดำแดงเบิดแตกแล้วแกก็เรียนเหรอตวมาทุกนี้ต้องเอาไปฟังห้าเลยบอกจังสีชนะแมนบอกไม่จัแมนเ็ได้ขึ้นแล้วนบุกฟังูแมน่สีคนต้องเลยกบอกเพรายิงฟังแมอ้บอแมนแดดยดดดูถูกกูบอแมนเพราะยิ่งฟังดอกเล้วไปแมนม่แมเพีองนี้บอแมนคนนี้ก็มาบอแมนดอกเลือดกูโอ้ฮารบมาปิดก้อนนั่นโอมอกี้นี่สิให้เรารานึ่งนะตือเกลือหน่อย อย่าตัวกูอย่าตัวกูอย่าตัวกูจะยังไงจะไปถึงยังจะลมคุปแก้วอย่าเ้ยเ้ยกูตายไป้ทูนาซสียเปลี่ยนกติกาครับเนื่องจากว่าบองหันมันมีเศษแก้วร้อมอะไต้องลมลมคุปแก้วนะฮะ